คอลัมน์คนปลายซอยนะโดยนะนักเขียนนักคิดคอลัมนิสต์อาวุโสของทาง thaipost นะครับคุณเปลวสีเงิน
อ่าครับ
วันนี้คุณ เปลวสีเงินหยิบเรื่องราวของคริปโต
ครับ
เออมาเล่าให้กันฟังเป็นยังไง
อืม ก็เป็นมุมมองของคุณเปลวนะครับอืม
นะว่า คริปโตเคอเรนซีมันจะโชติช่วงชัชวาล
หรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้ร่วงอยู่
ครับ
เออนะอ่ะไปชมรายละเอียดกันนะฮะในคอลัมน์ของคุณเปลวนะครับวันนี้คุณเปลวครับใช้ชื่อบทความนะครับคนปลายซอยว่านะคริปโตบ่อนทิพย์นะครับเริ่มต้นบอกว่าทุกคนมีลูกมีหลานหรือลูกหลานที่เป็นคนรุ่นใหม่ผมอยากให้อ่านเรื่องต่อจากนี้กันสักหน่อยมันไม่สนุกหรอกแต่ป้องกันฉิบหายก่อนโตจนต้องไปโดดสะพานพระรามแปดตายได้ถ้าอ่านแล้วได้สติคิดใคร่ครวญตามเรื่องรวยทางลัดที่ขบวนการบ่อนทำลายฉวยโอกาสใช้เป็นช่องทางวางยาประเทศชาติจากราก
ครับผม
โดยเดินสายปลูกฝังความคิดในหมู่นักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นที่เรียกกันว่าคนรุ่นใหม่ ว่ารุ่นใหม่สามารถรวยง่ายๆแค่มีเงินบาทเดียวก็ลงทุนได้ ผ่านการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลที่เรียกว่าคริปโตหรือชื่อเต็มๆว่าคริปโตเคอเรนซี คุณเปลวถามว่าแล้วตอนนี้เป็นไง ก็อย่างที่ทราบเจ๊งมหาวินาศกับระบบที่ว่าโปร่งใสไร้ตัวกลางนั่นแหละ มันก็โปร่งใสไร้ตัวกลางจริงๆด้วยคือลงทุนไปโปร่งใสจนไม่เห็นตัวเจ้ามือเหมือนแทงหวยเถื่อนแทงได้แต่ถ้าถูกมากๆไม่รู้จะไปเอากับใครนะครับไม่รู้จะไปรับผลประโยชน์จากใครเนาะถ้าถูกนะครับนะคุณเปลวสีเงินนะครับยกเอาบทความนะใน
ครับ
Facebook ของดร.สมชัยจิตสุชนครับผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับหรือ ที ดี อาร์ ไอ นะครับคุณเปลวบอกว่า ท่านโพสต์ Facebook ส่วนตัวเป็นเรื่องควรใส่ใจผมเห็นประโยชน์จึงขอนำมาเผยแพร่ต่อดังนี้นะครับ มีเด็กมัธยมต่างจังหวัดภาคอีสานทั้งมัธยมปลายและต้นจำนวนไม่น้อยซื้อคริปโตและกำลังขาดทุนอย่างหนักหลักหมื่นหรือกระทั่งหลักแสนโดยเอาเงินที่บ้านมาเล่นบางทีก็เป็นเงินที่ปู่ย่าตายายเก็บไว้เพื่อการศึกษาของหลานน่าเป็นห่วงมากภาครัฐควรมีมาตรการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนและจริงจังเพื่อป้องกันผู้เล่นตัวจิ๋วหน้าใหม่ที่อาจเข้ามาเพราะเชื่อว่าในที่สุดจะกำไรมากมาย อย่างน้อยควรมีกำกับแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตในเรื่อง เค วาย ซี และให้ความรู้ที่ถูกต้องกับนักลงทุนหน้าใหม่ ที่น่ากังวลต่อการนำเสนอของผู้ประกอบการธุรกิจกระดานเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลในโปรโมชั่นการโฆษณาเพื่อเชิญชวนนักลงทุนเข้าเปิดบัญชีเทรดซึ่งใช้เงินในการลงทุนน้อย สิบ บาทก็สามารถลงทุนได้ อีกทั้งในส่วนของพรบสินทรัพย์ดิจิทัลยังได้เปิดช่องให้เยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะสามารถเปิดบัญชีลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลได้โดยมีการอนุมัติผ่านความเห็นชอบของผู้ปกครอง โดยทางหน่วยงานพิจารณากฎหมายอ้างเหตุผลว่า เพื่อส่งเสริมความรู้และปูแนวทางไปสู่การเรียนรู้ของเยาวชนเพื่อเตรียมพร้อมไปสู่วัยเกษียณ อย่างไรก็ตามในช่วงหนึ่งถึงสองปีที่ผ่านมาปรากฏในสื่อโซเชียลมีเดียว่ามีนักลงทุนระดับมัธยมจนถึงระดับมหาวิทยาลัยจำนวนมากแสดงมุมมองสนใจในการลงทุนโดยมีการสนทนากันอย่างกว้างขวางในกลุ่ม Facebook ของนักลงทุนเหรียญคริปโตซึ่งมีทั้งโพสต์ถามถึงแนวทางการวางแผนการลงทุนหรือมีเงินแต่ไม่รู้ว่าจะลงทุนเหรียญไหนดีขอให้สมาชิกในกลุ่มแนะนำ แต่ที่พบว่าเป็นปัญหามากที่สุดก็คือ กลุ่มนักลงทุนเยาวชนที่ได้รับความเสียหายจากการลงทุนโดยโชว์พอร์ตบัญชีการลงทุนที่ติดลบตั้งแต่หลักหมื่นบาทจนถึงหลักแสนหรือหลักล้านบาทโดยบางส่วนนำเงินเก็บมาลงทุนหรือแม้กระทั่งนำเงินจากการที่จะต้องนำไปจ่ายค่าเทอมค่าหน่วยกิตมาลงมาลงทุนเทรดเหรียญคริปโต และที่เลวร้ายที่สุด มีนักลงทุนเยาวชนจำนวนไม่น้อยที่เสียหายจากการลงทุนโดยที่ไม่มีภูมิความรู้ในการลงทุนคริปโต หลังจากเกิดความเสียหายต้องการถอนทุนคืนก็ไปกู้หนี้ยืมเงินนอกระบบมาลงทุนในรอบใหม่แต่กลับเสียหายหนักกว่าเดิมซึ่งหลักๆก็มาจากความโลภที่มาจากการนำเสนอของนักลงทุนในสนามเทรดหรือถูกชักชวนจากคนรู้จักหรือคนดังที่ถูกจ้างมาเชิญชวน อีกทั้งมีการนำเสนอของหน้าม้ากระดานเทรดหรือ พี อาร์ ของนักลงทุนรายใหญ่ ที่ต้องการใช้ประโยชน์ด้วยการให้แมงเม่าหรือนักลงทุนรายย่อยหลอกให้ลากราคาเหรียญให้ใช้กลอุบายหลอกล่อด้วยผลตอบแทนสูงระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จนนักลงทุนรายย่อยและเยาวชนเหล่านั้นเกิดความโลภเทเงินเข้าไปลงทุนโดยไม่หวั่นกลัวความเสียหายจากความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ในขณะที่ส่วนของกระดานเทรดต่างๆที่ส่งเสริมโปรโมชั่นประชาสัมพันธ์กลับเพิกเฉยต่อปัญหาปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้สนใจในผลกระทบที่เกิดขึ้นกับนักลงทุนผู้เสียหายเหล่านั้นเลยเพราะมีรายได้มาจากส่วนแบ่งการทำธุรกรรมในการซื้อขายเหรียญ ไม่ว่าตลาดคริปโตจะขึ้นหรือลง นักลงทุนจะมีกำไรหรือขาดทุน หรือเสียหายมากน้อยแค่ไหน กระดานเทรดเหล่านั้นก็ยังคงเดินหน้า ดึงส่วนแบ่งการตลาดจากนักลงทุนทั้งรายใหม่และรายเก่า โดยไม่คำนึงถึงธรรมาภิบาล การส่งเสริมการลงทุนอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ คุณเปลวบอกว่านั่นที่ดอกเตอร์สมชัยโพสต์ แต่เชื่อเถอะเป็นความห่วงห่วงใย เตือนด้วยความหวังดี แต่ไม่มีใครฟังหรอก แมลงเม่าน่ะ กลัวแสงนีออนซะที่ไหน ทั้งๆที่เห็นศพพวกเพื่อนตายเกลื่อน ก็ยังบินเข้าไป คริปโตก็ทำนองนั้น ไม่ว่าคนรุ่นใหม่รุ่นเก่า เรายังใหม่กับมันอยู่มาก ต้องศึกษาเรียนรู้กันอีกมาก เพราะมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนซ่อนปม ผู้ที่สร้างระบบต้องการนำไปสู่จุดหมายไหนในระบบการเงินการเศรษฐการเงินการเศรษฐกิจโลก มันยังเป็นความมาลำมาเลืองที่ยังไม่มีใครกล้าสรุป อาจเป็นเกมเปลี่ยนโลกด้วยกลยุทธ์ต้มกบก็ได้นะ ก็ดูสิ ขนาดรัฐบาล สหรัฐ ยุโรป จีน รัสเซีย กระทั่งญี่ปุ่น ก็เหมือนไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ มีประเทศไหนกล้าเข้าไปเต็มตัวบ้างล่ะ และผมก็อยากให้อ่านนี่จาก ติ๊กต็อก เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ เห็นตัวหนังสือแวบๆว่าปรังชยางกูล ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เขาพูดได้น่าฟังลองอ่านดู คุณเปลวยกนะครับบทของคุณปรังชยางกูลมานะครับ บอกว่าทุกคนครับ ประเทศไทยนี่ประหลาดนะครับ แปลกประหลาดอย่างพูดไม่ถูก คนที่ดีๆ ออกมาเตือนเรื่องนั้นเรื่องนี้ เช่นคนที่ออกมาเตือนมาบอกว่า เฮ้ย ตลาดคริปโตเนี่ยอันตรายนะ เสี่ยงนะ โน่นนี่นั่น บอกให้พักก่อน หยุดก่อน กลับไปศึกษาให้มันดีๆก่อน ไปเรียนรู้ก่อน ไปรู้ให้ดีก่อนนะครับ ก็มีบางคนถึงขนาดออกมาย้อนกลับว่า โง่ บางคนบอกว่าพักก่อนลุง แต่ล่าสุดมีตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับ นั่นก็คือประเทศเอลซัลวาดอร์ ประธานประธานาธิบดีหนุ่มไฟแรงมากๆ เอาเงินคงคลังของประเทศไปลงทุนในตลาดคริปโต ล่าสุดต้องไปชะลอหนี้กับ ไอ เอ็ม เอฟ และล่าสุดอีกครับ คือประเทศเนี่ยเข้าสู่สภาวะประเทศล้มละลายเรียบร้อยแล้ว ใครครับที่ออกมาเตือนเราว่าการลงทุนในคริปโตมันมีความเสี่ยง คนที่ออกมากล้าพูดเรื่องนี้เลยก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มีอยู่คนเดียวเนี่ย นอกนั้นนะครับ หนึ่งเอ่ย ทักษิณชินวัตร อดีตนายกบอกว่าไง นี่ไงบอกว่าความมั่นคงของคนรุ่นใหม่อยู่ในคริปโต นี่นะครับ คุณพูดแบบนี้ แล้วคุณก็เป็นอดีตนายก มีคนเชื่อตั้งเยอะแยะ และคนเขาก็ไปลงทุนตั้งเท่าไหร่ ชิบหายกันไปเท่าไหร่ อีกคนหนึ่งนะครับ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ พูดก็บอกว่า ทรัพย์ดิจิทัลคริปโตคืออนาคตแนะรัฐศึกษาก่อนออกกฎคุม นี่นะครับสองคนนี้คนที่บอกให้ไปลงทุนคนที่ลงทุนแล้วชิบหายกันไปเท่าไหร่ครับแต่คนที่ออกมาเตือนเนี่ยโดนด่านะครับโดนด่าว่าโง่โดนด่าว่าไม่ฉลาดโดนด่าว่าลุงพักก่อนโดนด่าเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่คุณเอ๋ย ผ่านมาแปดปีคนเห็นไหมลองไปดูอีสานครับตอนนี้เป็นยังไงโอ้โห เจริญไม่รู้จะเจริญยังไงถนนหนทางไม่รู้จะเจริญยังไงอีกแล้วนะครับรถไฟความเร็วสูงเนี่ยใกล้เสร็จแล้วหลายคนยังไม่รู้เลยว่าใกล้จะเสร็จแล้วและเขาก็กำลังจะมีเฟสต่อไปคือจากโคราชไปหนองคายแล้วจากหนองคายเขาเชื่อมต่อไปยังสปป.ลาวแล้วก็ไปคุนหมิงหลายคนยังไม่รู้เลยโอ้โหประเทศนี้มันเป็นประเทศแห่งการด่าจริงๆครับคุณเปลวนะครับบอกว่าก็เอามาฝากให้คิดกัน เศรษฐกิจดิจิทัลกับการปั่นเหรียญในจอที่เรียกว่ารูปแบบ DeFi Decentralized Finance ผ่านระบบบล็อกเชนซึ่งผมขอเรียกว่าระบบบ่อนทิพย์นะฮะอันนี้เป็นบัญญัติศัพท์โดยคุณเปลวนะฮะบ่อนทิพย์ไม่ต่างม็อบไร้แกนนำมีเรื่องก็ตัวใครตัวมัน ตัวการที่จะมารับผิดชอบเป็นแกนนำไม่มีอย่าว่าแต่เด็กมัธยมเลยขนาดธนาคารใหญ่โตยังอวดโง่ด้วยโลภกะเป็นฮีโร่แห่งยุค DeFi ผู้คนไม่เชื่อระดับแบงก์ใหญ่จะโง่เป็นควายได้ยังไง ลงท้ายพากันชิบหายเพราะไล่ซื้อหุ้นกัน ก็ไม่รู้จะไปโทษใครเพราะมัน DeFi ที่แปลว่าบ่อนทิพย์ ของพวกแมลงเม่ายังไงล่ะคริปโตไม่ได้เลวร้าย เพียงแต่เราอย่าเป็นหมาเห็นเงาเนื้อในน้ำเท่านั้น ไม่มีใครรวยได้โดยไม่ทำงานทำงานแล้วรวยค่อยเล่น แบมือขอตังไปเล่นแบบนั้นอย่ามีแต่ชิบหายขายตัวก่อนโต แต่ก็อย่างว่าคนไทยจำพวกตาบอดไม่กลัวเสือมีมากเสือกระบากตัวนั้นมันถึงได้รวยพลุงปิ้นและติดใจถึงส่งทั้งครอบครัวลงไปหวังตะกายกินต่อแบบแลนสไลด์ไงล่ะนะครับบทความคนปลายซอยนะครับโดยเปลวสีเงินนะครับ